เอ้ย ว่าแล้ว
มันขึ้นเบิ่งอยู่
เบิ่งแน่ มันตุ้มๆ หนัว เบิ่ง เบิ่ง
เอาจวดนี่ จวดพี่น้อง จวด
บ่เอาใส่อัน บ่เอาใส่คุเนาะ
คุกันลูกฮวก
ได้หลายอยู่นะ
อันนี้ใส่แล้ว อันนี้ยังบ่ทันใส่ขี้
ได้ใส่ ไม่เห็น ไม่เห็นทะลัก
ไปสั่น
ฮะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาว พ้อกันเลยพี่น้องกับบ่าวแอนออนนา มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งส้อนแล้วฮวกเนาะพี่น้อง แบบอาหารบ้านๆ ลูกอ๊อดพี่น้อง ลูกอ๊อด เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่ ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดซับปิ๊งๆ ให้นำพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย เออ นั่นแหละ คำสิล็อกกัน
ยืนหันหลังอยู่พี่ มันถืกแดด
เนี่ย ฮะ บ่
ไปพี่น้อง ไปเบิ่ง
ไป
มันใน มันส่องตะเว็นมันหยังดอก
เลิกบ่นี่
โลดน้ำเลยดอก
ตบหัวบ่
เพียงคอ
<laughs> เพียงคอ เอาเลย เอาเลย สิได้จักโต <laughs> ปิ้งเด้อ ปิ้งเด้อ <laughs> อย่ายึงแยงหลายเขาว่า มันสิลอยออก เฮากะถ้าเก็บ ถ้าเก็บ นั่น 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 โอ้ย อีเลาะเตาะแตะแท้ๆ อย่ายึงแยงเขาว่า
มันไม่ได้ยอ
<laughs> น้ำชานม เกี่ยวมา ว้าย ไปพี่เขาเจ้าว่ะ <laughs> สิได้กินเท่าน้อเขาเจ้าว่ะ <laughs> น้องก็เลิกๆ
ยื่นใส่บอลมันย่อสิย่อขึ้น เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ได้บ่ เฮ้ย ได้เฉยเว้ย ได้เฉย ได้เฉย มา มา ถ่ายลงเลย ถ่ายลงใส่อันนี้เลย เออ เตรียมเลย เออ เดี๋ยวให้อ้ายสิใส่ ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 อาหารบ้านๆ
น้องก็สูงสูง ลงมา
โอ้ยแม่เอ้ย
อยากลง มึงแค่สิเอาก็บ่ให้เอาเราอ่ะ เราสิลงมาเอง อยากเรียนหมากตะลูด
มีคนเบิ่งบ่ตะกอกนี่
เออมีอยู่ดอก
ชอบพันอยู่บ่ มาใกล้สิยิงแล้ว
อย่าตีกันหลายอย่าใกล้กันหลายอ่ะ
ใกล้สิยิงแล้วใกล้สิยิงแล้ว
ยักมายักมา
มันยันงูกัด
มาใกล้สิยิงแล้วมา เอาสเต็ปมา โฟกัสเลยโฟกัสเลยนี่ โฟกัสบอล
มานะแม่มันสิมีจักโตบาด
มันนักแท้
บ่ถึก
นักขี้ต้มบ่บาด
ว่าดิ
พวกนี้ขาว
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ๆออดลูก
มีแต่ขี้ต้มลงไปห่อนป้ามาขี้หินกบใหญ่
ใช่
คนเดียวหั่นละ
อ๋อ
อ่ะเบิ่งเด้อสิเทลง
มันป้าเป็นมาขี้หินกันนึกว่ากบ
หิวอ่ะนี่
มักนักเลย
อีหยังจ้าล่ะค่ะ
ชอนในนั้นบ่ถือ
หาแม่ตะปูตัวนี้
อันนี้
เอาไหมอ่ะ
มาสวดนะดูฮะ สั่นมาดูสั่นมา
ตายไปหมดเลยฮะ
อืม
ปูแมงดากะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ใส่แมงดาฮะ
เป็นใหญ่เนาะเนาะ
เด้แมงดาพี่น้อง แมงดาแมงดา
ตะปูนา
อันนั้นแม่กระปูกะ
มีหอน้ำป้าตัวใหญ่อยู่เด้นี่
เฮ้ย
นี่ฮะ
ใส่โอ้ตัดเต่าสิแม่ละตัดเต่า
ป้าจะเป็นขา
อ๋อโถ
ปล่อยติ
กบตัวนี้เบิ่งนี่พี่น้อง
พอยัง
โอ้ เต็มจอเลยไปอีกแล้วไปอีกรอบหนึง มาอีกรอบนี้เต็มแยงค่ะเบิ่ง
แต่ยังเต็มแยงขี้งัว
เต็มแยงเต็มแยงนี่คือยังขี้หินไอ้ไม้
น้องนะคือมีน้องน้องใหญ่
ไปน้องไม่ใหญ่ดู
โอ้เขาจะสอนอยู่นู่น
เขาเจ้าสอนเฮาสอนก็ได้เพื่อนละ
เจ้า
อย่ายับไปใกล้กันหลายเขาเจ้าอ่ะ แยงบักกกว้างหนึ่ง
รอบสามรอบสาม รอบสามรอบสาม
ขี้งัว ขี้ควาย
ได้ยังแน่แม่ หลายบ่
เด้
ใส่ใส่ ว้าย
ไอ้ดวงเห็นก็โทษเลย แต่เป็นสอน
คนใส่
อธิบายให้แหน่
ใส่บ่
มารอบสาม รอบสาม
บ่ถืกหยังดอก
แมงดาน้อยก็ถืกเนาะ นี่มันแมงดาน้อย
รอบสามพี่น้อง
เอามาปล่อยนะ
ไข่มันหั่นเด้
อ๋อ มีใช้รอบสามสิมีหยัง
มีสองทางไง แล้วทางหนึ่งขอพยับ
<laughs> กินก่อน
มารอบสามนี่ นี่ปลานี่ เน้นปลานี่พี่น้อง ปลา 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 ปลาหิงวะ ปลา ระวัง ระวัง โอ้ รอบสาม โอ้ รอบสามยังได้อยู่
รอบสามได้หลายอีหลี
รอบสามยังได้อยู่พี่น้อง นี่ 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 นี่
กบ กบ
โอ้
ลูกอ๊อดค่ะ
โอ้ ลูกอ๊อด
ฮวก
แอด ออด แอด ออด แอด
พอเลย
หมดแล้ว สอนนี้
อิ่มบ่
เก็บก่อน
มา ลงเท โอ้ ได้เยอะเลย
ป้า มันยังเละๆ หานะฮะ
ปิ้ง
ขี้ต้มบ่ จักมาหยัง
โอ้ กะปู
ไข่เขียด
ปู ปู
ไข่เขียดตะปาด
โอ้ กบใหญ่ กบใหญ่ กบใหญ่
เก็บหน่อยแม่มัน
โอ้ มันลงเรื่องหน้าเลย ก็มีผู้ลงเขาก็ เก็บเอาแต่ละอุปนะฮะ
ฮวก ฮวก ลูกอ๊อด นี่พี่น้อง ลูกอ๊อด เดี๋ยวก็เป็นกบ
ใส่เอาอยู่เถียง
เดี๋ยวหางมันสิตัดหางแล้วก็มีแข้งมีขา ตอนนี้ฮะก็ยังมีขา นี่
ปลา นี่ ที่กะปู
แล้วมันก็สิตัดหาง ตัดหางแล้วก็เป็นกบ กบเกิดจากหยัง
เป็นหยัง
ลูกอ๊อด
จากไข่
จากลูกอ๊อด นี่
เออ เออ
นี่
สีส้มนี่ว่าสิกินนะ อันนี้อันอิหยังเขาเอิ้น ผู้ซอย อันนี้
คนสิก้อย
<laughs> ผู้นี้อันหยังนี่ ทีมงานเก็บสายขี้ อันนี้
คนกิน
<laughs> นี่คนกิน นั่งเว้าอยู่นี่
มาอีก
รอบนี้เต็มแยง
รอบไหนนี่
รอบสี่
ฮะ
รอบสี่
รอบสี่บ่
เออ
โอ้ย จวดพี่น้อง บ่ได้กินเห็ดปวก กินละฮวกพี่น้องเอ้ย จวดละฮวก จวดละฮวก จวดพี่น้อง จวด เห็ดปวกบ่ได้กินดอกเห็ดปวกอะ บ่ออกแล้ว
ยาย บัดนี้ป้า มีแต่ใบไม้
ป๊าดโธ่ มีฮอดหมากสีดาบัดนี้ มีฮอดหมากสีดานะท่านผู้ชม นี่
ถืกบ่
ถืกอยู่ได้
หมากสีดานะเนี่ยผู้ชม
ป้าผู้เด็ด
ผมจะให้เมียผมกินนะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เอ้า
นี่มัน
นี่ว่าหมากสีดา หมากสีดาใต้น้ำนี่ จะให้เมียกิน เอ้า
เอาโลดกะปู ปิดมันคุบกะปู
นี่ได้หลายเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่ละฮวก
ฮวกกบ
มีให้สอนเด้
ฮวกกบ
พูนมันเต้นลงหนองเด็กอีกเลยพูน
เฮ้ย
มาสอนส่ำนี้ก็มีเฮาสี่คนบ่ทีมงาน
ทีมงานสอน ทีมงานสอน
อันนี้ทีมงานสอน <laughs> ตื่นเต้นแฮง ไหลลงมาโลด ไหลลงมา เออ ไหลลงมาเก็บละฮวก แล้วตื่นเต้นแฮง
มื้อน่ะ มื้อต้นน้อย มื้อคิดว่าละฮวกในนาเนาะ เก็บนา
ตัวน้อยๆ หักถืกบักหลายๆ หนึ่ง
เออ โห ไป
คลิปนี้ก็สิเวียนหัวนิดนึงเนาะ <laughs> มันตื่นเต้นโพด
ล่าลูกอ๊อด
เขตนาก็มีเลยเนาะ
ทีมงานล่าลูกอ๊อดพี่น้อง
เขตนาลูกกบแล้วนี่
ล่าลูกอ๊อด ไปสอนไสบ้าน
หนองหลุม
หนองหลุม หนองหลุมสอนได้บ่ โอ้ ตอนนี้ผมก็ได้หลายแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย ได้หลายอยู่นะ
อันนี้ใส่แล้ว อันนี้ยังบ่ทันใส่ขี้
ไหนใส่ ไม่เห็น ไม่เห็นทะลัก
ตายนี่
ไปสั่น
ฮะ
ถ้าลูกน้องมันสิตายอยู่หน่อย
ล้างแยง
ขนาดนี้ยังเป็นห่วงมัน ยังมีน้ำใจเป็นห่วงมัน เอากูขนาดนี้อยู่นะ จะกูตายอยู่
ไว้กินหลายมื้อ
เอาไว้กินหลายเทื่อเนาะ แค่นี้มันก็ยาก
เสียงผู้ใด เสียงผู้ใด เด้อ สารฮวกเด้อ เงียบปิด ตอนนี้เรากำลังสิใส่ขี้มันนะท่านผู้ชม
เราเมาแหละ
เราบ่เมามีทางเราสิเหอะ
นี่สดใส่ขี้ ทีมงานล่าอันลูกอ๊อด ล่าลูกอ๊อด ละฮวก ภาษาลาวเอิ้นละฮวกพี่น้อง คนไทยเอิ้นลูกอ๊อด
ใช่ อ๊อดก็ละฮวก
อ๊อด อ๊อด มีฮอดแมงดา แมงดานี่ดำๆ นี่ กินแล้วขี้เต่าเหม็น
แมงตับเต่า ตับเต่า
กินแล้วขี้แห่เหม็นนี่
มันบ่เกี่ยว มันเหม็นอยู่แล้ว อันคนบ่อาบน้ำ
อันนี้ใส่แล้วเนาะ
แม่น คือกินแข็งแก
ใส่แล้ว หลายบาท
ใส่ขี้แล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวเราสิต่อไปต่อหนองอีกหนองหนึ่งเนาะ กับทีมงานเก็บลูกอ๊อดเฮา ปะ
เบิ่งล้างมือก่อน
เดี๋ยวเฮาก็สิย้ายที่แล้วนะท่านผู้ชม เฮาสิย้ายบ่อนเลยเนาะ
ความเด้อบ่
เดี๋ยวเฮาสิไปหนองอีกหนองหนึ่ง ໂອ້ຍ ມັນຊິຂວ້ຳ ເອົາມາ ເອົາມານະ. ຂວ້ຳບໍ່ໄດ້ກິນໂລດ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່. ໂອ້ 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 ມັນຂວ້ຳຊິຫາຍໂລດ ເພື່ອຊິສອນໄດ້. ຮະ ດີໆ ດີໆ ພຸ້ນ. ໂອ້ ໂອ້ ຕີລັງກາໂລດບັດນີ້. ເອີ
ສອນຈະລຳບາກ.
ເອີ ເຮັດແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາ ເຮົາຊື້ກິນບໍ່ໄຫວດອກ. ບໍ່ມີເງິນເດືອນແບບເໝືອນໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທເນາະ. ບັກສີດາຕົວນີ້ ບັກສີດາພີ່ນ້ອງ ຝຣັ່ງ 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 ຝຣັ່ງ. ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ມືຖືຫຼຸດລົງນ້ຳນີ້ຈົບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີເງິນ. ມືຖືຫຼຸດລົງນ້ຳນີ້ເກມເລີຍ ບໍ່ມີເງິນຊື້ດອກ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບແບບບ້ານໆໃຫ້ເບິ່ງໂລດ ນ້ຳ ໂທລະສັບຕົກນ້ຳ. ມາພີ່ນ້ອງ ໜອງທີສອງເນາະ ດຽວເຮົາຊິລົງໜອງນີ້ ວ່າຊິມີບໍ່. ມາ ມາທີມງານເຮົາ. ໂອ້ ມາເບິ່ງໜອງນີ້ເນາະ ວ່າຊິໄດ້ບໍ່. ເຮີ້ຍ ລົງໄປພຸ້ນ ຕົວໄປຫົ່ມພຸ້ນໄປ. ຮະ
ຖ່າຍໃຫ້ເຂົາຕັດຕົວຢູ່
ບໍ່. <laughs> ໂອ້ ຕົວນັ້ນຮະ. ດຽວເຮົາຊິລອງໜອງນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ ໄປໃສລະມະນຸດເມຍເຮົາ? ມາ ມາ ມະນຸດເມຍ ມາຫົ່ມພີ້ມາ.
ບັນຍາກາດໜອງ ໜອງກໍຄ່ອນຂ້າງແຫ້ງເນາະ. ນັ້ນ ທີມງານ ຫາເດ້ ຄົນເຝົ້າຄຸ. <laughs> ສອນບັດນີ້ເອົາປາຄໍ່ໃຫຍ່ເດີ. ໜອງນີ້ນ້ຳໃສ ເພື່ອສອນໄປສອນມາອາດຈະມີກຸ້ງນຳ. ເດ້ ເອີ ເອົາສາມລອບຈົບເລີຍເດີ. ແດດ ແດດແຮງ. ຫຼິ້ນໝາກລີ້ ຫຼິ້ນໝາກລີ້. <laughs> ເອົາມາແບ່ງກັນແດ່ບໍ? ມາ ມີກຸ້ງພ້ອມ ມາ ມາ.
ອ້າວ ນີ້
ວ່າຈັ່ງໃດ? ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ແຍກຄຸ ແຍກອັນກະລະມັງ. ເອີ ມາ ໃສ່
ໄດ້ຈວດບໍ່ນ້ອງ? ມາພີ້ ພີ້
ພຸ້ນມີກຸ້ງນ້ອຍນຳ.
ຕາກ້ອງ ຕາກ້ອງ ມາເບິ່ງຕາກ້ອງ.
ມາ
ໄດ້ຈວດບໍ່ນີ້?
ມາລົງ.
ໂອ້ ໄດ້ມີປາ ປາຫຍັງນະ?
โอ้ มีกุ้งพร้อม
โอ้
กุ้ง ลงมา โอ้ มีกุ้งพร้อมนี่
นี่
กุ้งโคโยตี้ โคโยตี้
เออ เอามือ
โคโยตี้นี่พี่น้อง โคโยตี้นี่
โถ ชะลาว
โคโยตี้
ชะลาวใส่กะละมัง
โคโยตี้พี่น้องเอ้ย โคโยตี้ นี่ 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 นี่
ใส่ขันซ้ำ
เอาเลย
ปลาก็เอาใส่ของกว่า ใส่กุ้ง
มีปลาค่อ
นี่ นี่ กุ้งมันจะนี่
เว้าแฮงหลาย เจ้าของน้องเขาสิฮ้าย น้องรัก แม่เขย่าใหม่ไหมอันนี้
อ่ะ ฉัน
เอาไป เอาไปใส่ขี้ใหม่
เจ้าสิเลือกใช่บ่ บ่เจาะมันนี่น้องมันไปยุบกินนี่มันก็แตกเบิด เบิ่ง เขย่าก่อน
งาน
ทีมงาน ทีมงานเก็บ
เป็นหยังต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
จวดอยู่ พอได้จวดอยู่
มาหัวนี่ช้อนต่อ
เอาอีก เอาอีก
ไป
<laughs>
คน
ครับ ครับ
มีแต่ใบไม้
ก็แล้วแต่ เขาโน่นละฮวกอ่ะ เขาบ่เห็นจ้ะ บ่เห็นฮอดปลา
มีหน้าที่หลายนี่ เทิงถือกล้อง เทิงสิใส่ฮวก เทิงสิเก็บกุ้งนำแม่เนี่ย เดี๋ยวไปต่อยหมากม่วงให้ยายก่อน
ลืมของฮวกใส่ชาม
อย่าพาแย่งขวำได้
แล้วกุ้งก็มีนะนี่
ภาคนั้นนึกว่าถ่ายนะ นี่ก็ด็อกเตอร์สิ ด็อกเตอร์หกแถว
อันนี้เอา นี่ทีมงานมาแล้วหนึ่งคน
อย่ามาถ่ายนะเว้ย เดี๋ยวคนบ่จบบ่งามนี่
เอาแบบนี้แหละ
เอาลงแล้วก็เฉลอะเฉอะ
ใช่เหรอพวกคือบ่เห็น
บ่ถือหนูเห็นช้อนไกล
ช้อนไกลโพดเนาะ
เอาลง
เอาลงไปช้อนมัน
ลงไปไหน
เอาลงไปอันชัน
จับไม่น้อย
กุ้งมีเฉยเนาะ กุ้งเนาะ แสดงว่าน้ำบ่ได้บกนี่เนาะ
น้ำบ่ได้บก มีนะ
มีคนเบิ่งอยู่บ่เนาะนี่
มี
มีแต่คนเลย
หลายคน พันคนละได
อันนี้อาเตอร์ได้สิ คำบักแพ้วสิ คำบักแพ้วสิ คำบักแพ้วสิ
คำบักแพ้ว
คำบักแพ้วสิ
ทีมงานหยัง
ทีมงานคำบักแพ้วอยู่
ทีมงานเผาขน
ทีมงานอัน ย่านแต่ควันเบิด
ย่านแต่ควันเบิด
เออ สายควันเบิดเลยบ่ได้
สายควันเหรอ
มันยังว่าก็ถิ่มนี่
เออ ตัวมึงใหญ่นี่แน่
นี่นะเตอร์นี่
กินจัก
อย่าได้
ป้า มันใหญ่ มันอันนั้นแล้วนี่
ปล่อย
มันปลาลูกแล้ว จะ แต่ส่ำหนึ่งมันยังปลาเนาะ ส่ำเล็ก อันน่ะ เล็กสี่
เออ เล็ก มันปลาแล้ว
เล็กในฮะ มันยังปลาแล้ว นี่มันใหญ่ เออ มันอันนั้นได้แต่พอเด้
น่ะ ถิ่มลงน้ำกว่าสิ
ກຸ້ງອັນກະຫຼายโพดเด้ อันพี่น้อง ตอนนี้
เก็บเอาอยู่
ถิ่มอะไรกุ้งไปนำแน่
เอาซ้ำมาบาด
บ่ได้ถิ่มดอก ปล่อยลูกน้อง
มีหยังอ่ะ
ยังอ่ะนี่
มาซ้ำ
ติดเอาอ่างกับปู ปูนาคาเก
ให้หลานเบิ่งอยู่
เอ้ย ว่าแล้ว
มันขึ้นเบิ่งอยู่
เบิ่งแน่ มันตุ้มๆ หนัว เบิ่ง เบิ่ง
เอาจวดนี่ จวดพี่น้อง จวด
บ่เอาใส่อัน บ่เอาใส่คุเนาะ
คุกันลูกฮวก
นี่
จวด จวด
พี่อ้ายหงุดหงิดแล้วบัดนี้ รอบสุดท้ายบ่มีหยัง มีแต่ใบตอง
เกมพี่น้อง
บ่ถึกแล้วเท่านั้นเลย กวนเลย
มันย่านอัน มันย่านคนเสื้อสีเขียวใดนี่
บ่แม่นเฮากวนแล้วลูก
นี่เด้อพี่น้อง
สายเผา
สายควัน
โอ้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ตัวฮอดพี่อ้ายก็พ่อเฒ่าบ่
ลุงก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลย ต้อมลงอันนี้ดีกว่านี่ ต้อมลงอันนี้ดีกว่า
สอนหลายจนเพี้ยนอันนี้
ต้อมเอาไปแช่เนี่ยนะ
บ่ถึกเลย พอแล้ว
มันเบิดแล้ว
เข้ามาแค่ ไอ้นี่ฮะ นี่แล้ว อ๋อ อยู่นี่ อยู่จ้ะ โอ้ย ชายควันอยู่ว่ะ เบิดเลยกู
บ๊ายบาย เมือ ได้เต็มคุพี่น้องนี่
สายควัน เอ้า สายควันเลย ไปเด้อ ไปกินเด้อ
อ่ะ
ปิดคลิปแล้ว
ปิดคลิป บ๊ายบาย
พ้อกันพี่น้อง บาย